ดีจ้าทุกคน วันนี้พี่กุ้งจะพาทำแกงเลียงผักรวมค่ะทำง่ายๆค่ะ ผักริมรั้วนะคะ ปลอดสารพิษ อร่อยมากๆเลยค่ะทุกคนเนาะกินอย่างมั่นใจนะคะ มาค่ะ มาดูกันเลยว่ามีผักอะไรบ้างและทำยังไงค่ะ นี่ค่ะ เป็นผักที่เรียกว่าปลอดสารพิษจริงๆค่ะ พี่กุ้งได้แตงโมอ่อนมานะคะ ก็หั่นแฉลบแบบนี้เลย ใครจะหั่นแบบไหนก็ได้นะคะทุกคน แต่พี่กุ้งจะหั่นแฉลบอย่างนี้เนาะ เอาเฉพาะเปลือกด้านนอกมันนะคะ เสร็จแล้วก็พี่กุ้งได้บวบมาใส่บวบไปหนึ่ง หนึ่งเอจะเรียกว่าอะไรดี ใส่บวบไปหนึ่งอันค่ะ หนึ่งลูก เออ ต้องขอโทษด้วยนะ <laughs> ถ้า ถ้าพูดลักษณะนามผิดนะคะ อ่า ก็หั่นแบบนี้ไปค่ะ แล้วก็พี่กุ้งก็ได้กระเจี๊ยบเขียวมาค่ะทุกคน ผักแต่ละอย่างนี้บอกได้เลยว่าดีต่อสุขภาพค่ะ เนาะ เราก็หั่นแฉลบแบบนี้ หั่นไปค่ะ ทำง่ายๆค่ะทุกคน ไม่ยากเลยนะคะ แค่เรามีวัตถุดิบ อ่า แล้วพี่กุ้งก็จะใส่นี่เลยค่ะ แครอทเนาะ มีเบต้าแคโรทีนนะคะทุกคน ก็ปอกเปลือกด้วยนะคะ และพี่กุ้งก็หั่นบางด้วยเช่นกันค่ะอ่า พี่กุ้งก็หั่นคล้ายๆแตงโมนั่นแหละค่ะ จะหั่นแบบแฉลบบางๆแบบนี้นะคะ วิธีการหั่นนี่ทุกคนสามารถหั่นที่ตัวเองชอบได้นะคะอ่า พี่กุ้งก็จะหั่นให้หมดเลยค่ะ ตรงนี้เนาะ แล้วนี่เลยค่ะ มันค่ะทุกคน ไม่ ไม่ ไม่รู้ว่าใครเคยกินบ้างเลียงมันนะคะ จริงๆถ้าได้ยอดนะคะ ยอดมันเนี่ยจะอร่อยมากๆเลยค่ะ แต่พี่กุ้งไม่มียอดนะ พี่กุ้งไม่มียอดมันค่ะ ก็เอาผลมันนี่แหละค่ะ ลูกมันเนาะ เราก็เอามาเลี้ยงได้ค่ะ ทุกคน น้ำมันจะหวานเนาะ พี่กุ้งก็หั่นแบบนี้นะคะ บางๆ ทุกคนระวังมือตัวเองด้วยนะคะ เพราะว่ามันเนี่ยมันจะแข็ง เพราะฉะนั้นต้องจับให้มั่นเลยนะคะนี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ เราเตรียมทีนี้เรามาทำเครื่องกันค่ะ ก็จะมีหอมแดงนะคะ แล้วก็กระเทียม แล้วก็พริกไทยค่ะ ใส่ลงไปนะคะ เราก็ตำเลยค่ะ ตำไม่ต้องละเอียดมากนะคะทุกคนของพี่กุ้งก็น่าจะประมาณนี้นะคะ เราไปตั้งน้ำกันเลยค่ะ อ่า เอาหม้อนะคะ แล้วก็ใส่น้ำลงไป จากนั้นนะคะ พี่กุ้งก็จะใส่เครื่องที่เราตำเอาไว้เลยค่ะ แล้วก็จะใส่กะปิหวานไปหนึ่งช้อนชาค่ะ จากนั้นก็ใส่ดอกเกลือไปหนึ่งช้อนชาด้วยเช่นกันค่ะ อ่า พอน้ำมันเดือดดีแล้วนะคะทุกคน พี่กุ้งก็จะใส่ผักที่มันมีความแข็งไปก่อนเลยนะคะ ก็จะมี มันกับแครอทนะคะ เราใส่ไปก่อนเลย เพราะมันต้องใช้เวลานิดนึงนะคะ ก็ปล่อยให้เขาเดือด นะคะ แล้วพี่กุ้งก็ใส่น้ำตาลมะพร้าวไปหนึ่งช้อนชาค่ะ เพื่อให้รสชาติมันกลมกล่อมนะคะทุกคน แล้วก็กุ้งแห้งค่ะ ใส่ลงไป ช้อนฟองออกนะคะ ถ้ามันเยอะเกินไป เมื่อมันเดือดแล้วนะคะทุกคน ทีนี้ล่ะค่ะ เรามาใส่ผักที่เหลือเนาะ ก็จะมีพวกบวบนะคะ อ่า แล้วก็ แตงโมอ่อนของเราค่ะ ก็กระเจี๊ยบนะคะ ใส่ไปเลย อ่า ใส่ไปเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็ปล่อยให้มันเดือดอีกครั้งหนึ่งนะคะ อ่า พอมันเดือดแล้วนะคะ พี่กุ้งก็จะทำการ นี่เลยค่ะ ใส่ผักนะคะ มีวอเตอร์เครส มีโสมไทย แล้วก็ อ่า ผักเหลียงนะคะ ที่เราได้มาจากริมรั้วค่ะทุกคน ใส่ไปค่ะ เป็นผักปลอดสารพิษจริงๆนะคะ บอกได้เลยว่าอร่อยมากๆค่ะทุกคน ผักพื้นบ้านเนาะ อ่าใส่ไปค่ะ ที่กุ้งบอกเลยสดร้อนๆนะคะ อร่อยมากๆค่ะ ถ้าใครอยากจะลดความอ้วนนะคะ เราก็สามารถที่จะทานได้นะคะทุกคน ทานเป็นแทนเป็นอาหารมื้อนึงเลยได้เลยค่ะ เป็นอันว่าเสร็จพิธีค่ะ ทำง่ายๆนะคะ ลองไปทำดูค่ะ สำหรับวันนี้พี่กุ้ง ขอบคุณมากนะคะ